ข่าวด่วนครับทุกคน พี่ซีศิวัฒน์ได้รับคำชมไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับรายการหมอลำไอดอลเมื่อวานนี้ ในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกมาร้องเพลงนะครับ หลังจากร้องจบเนี่ยก็มีการโอ้โหพูดเรื่องราวความรู้สึกต่างๆครับกับพ่อโจนั่นเอง ในขณะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเนี่ยร้องไห้กลางรายการครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อโจแบบที่โอ้โหสร้างชีวิตให้น้องนะครับ แล้วก็ให้โอกาสน้องที่ก้าวเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ หลังจากนั้นครับโฟกัสไปที่พี่ซีศิวัฒน์ครับพี่ซีศิวัฒน์เนี่ยได้ชื่นชมอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับในข้อความที่พี่ซีศิวัฒน์เนี่ยได้พูดออกมาครับถ้าใครสังเกตดีๆนะพี่ซีศิวัฒน์เนี่ยบอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลของใครหลายๆคนได้เลยนะกับการสู้ชีวิต ถ้าใครได้ติดตามชีวิตน้องเนี่ยจะรู้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อโจด้วยที่เป็นผู้สร้าง ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาถึงจุดนี้นะครับนี่คือคำของพี่ซีศิวัฒน์ที่ได้พูดกลางรายการเมื่อวานนี้นะครับหลายคนเนี่ยอุ้มเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็บอกว่าชื่นชมพี่ซีศิวัฒน์นะคะที่ติดตามสตอรี่น้องชื่นชมพี่ซีศิวัฒน์ที่ทำการบ้านเป็นอย่างดีแล้วก็รู้ว่าทำไมน้องถึงร้องไห้ นะครับนี่คือพิธีกรที่เขาทำการบ้านนะครับนี่คือพิธีกรที่เขา ทราบเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งมาเป็นอย่างดีนะครับไม่เช่นนั้นพี่ซีศิวัฒน์เนี่ยพูดออกมาไม่ได้แบบนี้เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะครับขอชื่นชมจริงๆกลางรายการจริงๆแล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการที่ทำการบ้านเป็นอย่างดีนะครับสำหรับพี่ซีศิวัฒน์เนาะโดยเฉพาะช่วงที่อุ๋งอิ๋งร้องไห้แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปครองช่อง Workpoint นะครับเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปครองช่อง Workpoint กันเลยทีเดียวแล้วก็พี่ซีก็คือเป็นตัวแทนที่ดำเนินรายการนะครับคือบางคนเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกับว่าบางคนเขาไม่ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าทำไมถึงร้องไห้ขนาดนี้ทำไมอุ๋งอิ๋งถึงขอบคุณพ่อโจขนาดนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะตัดบททุกอย่างเลยนั่นก็คือพี่ซีศิวัฒน์ครับที่อธิบายให้รู้ว่าทำไมอุ๋งอิ๋งถึงต้องร้องไห้แบบนี้น้องก็คือไอดอลคือชอบคำนี้มากพี่ซีศิวัฒน์พูดบอกว่าน้องก็คือไอดอลให้กับใครหลายๆคนที่สู้ชีวิตนะครับอันนี้อุ้มอิ่มชอบคำนี้มากๆเพราะว่าในปัจจุบันนี้แล้วก็ ตั้งแต่อุ้มอิ่มอ่านข่าวน้องมานะครับเราเห็นหลายคอมเมนต์ครับที่บอกว่า หนึ่ง มีพลังสู้ เพราะดูคลิปวิดีโอของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หายป่วยจากการเป็นโรคซึมเศร้าเพราะดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ต่างแดน แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานทุกๆวันก็เพราะว่าดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หายป่วยจากอาการเป็นโรคมะเร็ง เพราะดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้สิ่งที่เราได้ได้รู้จาก เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รู้ความรู้สึกเหล่านั้นเนาะจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับนี่แหละครับทุกคนคือไอดอลตัวจริงนะครับไอดอลของ ของประชาชนคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคน ต้องบอกว่าอุ้มอิมก็ ขอพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้องก็มาทำให้อุ้มอิม มีกำลังใจในการที่จะทำงานอยู่ตรงนี้นะครับมีกำลังใจที่จะ อ่าอยากจะทำงานในวงการบันเทิงนะครับ คือน้องเป็นแรงบันดาลใจเลยเราคิดว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กบ้านๆแล้ว ทำไมน้องมีพลังมากมายขนาดนี้ทำไมน้องสู้มากมายขนาดนี้นะครับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าโอ้โห ไม่เคยขาดลามาสายไปกับวงหมอลำทุกงาน นะครับมันก็เลยทำให้แบบโอ้โห เราเนี่ยมีกำลังใจที่จะสู้กับชีวิตในทุกๆวันนะครับ อุ๋งอิ๋งคือแรงบันดาลใจเนาะให้กับใครหลายๆคนในการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ นะครับทุกคนคิดเห็นเหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสไหมแล้วก็ขอบคุณพี่ซีมากๆที่ได้พูดคำนี้ออกมาว่าน้องเป็นไอดอลให้กับคนสู้ชีวิตคำนี้เป็นคำที่ประทับใจ เอฟ ซี แฟนคลับมากเมื่อวานนี้พี่ซีได้รับคำชมเยอะมากจากรายการหมอลำไอดอลนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ซีคือน่ารักมากแล้วก็ต้องบอกว่า อุ้มอิ่มเองนะครับก็มีโอกาสติดตามผลงานพี่ซีอยู่เรื่อยๆแล้วก็เราสืบทราบมาว่าพี่ซีเนี่ยตั้งแต่ ทำรายการหมอลำไอดอลมาก็มีการไปขึ้น วงใจเกินร้อยซึ่งเหมือนกับว่าอยากไปสัมผัสบรรยากาศของความเป็น เวบนเวทีหมอลำนะครับซึ่งพี่ซีก็ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็พี่ซีเนี่ยอยากมาขึ้นสาวน้อยนะแต่ว่าคิวเนี่ยไม่ตรงกันซึ่งอุ๋งอิ๋งบอกว่าพี่ซีเมื่อไหร่จะไปขึ้นสาวน้อยมาขึ้นเวทีกับหนูพี่ซีบอกว่าคิวก็คือไม่ตรงกันนั่นเองพี่เขาก็มีถ่ายละครถ่ายนู่นนี่นั่นแต่พอวันนั้นน่ะจังหวะแล้วก็เวลาที่ตรงกันพอดีกับหมอลำ ใจเกินร้อยนะครับพี่ซีก็ได้ไปไป แสดงบนเวทีนั่นเองครับทุกคนนะส่วนคลิปนี้อุ้มอิมก็อยากเอาเรื่องราวมานำเสนอครับทุกคนกับพิธีกรคนนี้นะที่ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเนี่ยประทับใจซึ่งแบบเอาอยู่เนาะเอาเอาทุกคนอยู่มากๆแล้วก็เมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งร้องไห้ก็มีดราม่าเหมือนกันถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่าไม่อยากพูดถึงนะครับก็มีคนมาว่าน้องทำไมถึงร้องไห้ทำไม นู่นนี่นั่นก็ก็ไม่อยากพูดถึงนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้อุ้มอิมเอาเรื่องราวดีๆเนาะมาเล่าสู่กันฟัง คือขอชื่นชมพี่ซีจริงๆพี่ซีเนี่ยรู้แม้กระทั่งว่าพี่พ่อโจเนี่ยเป็นคนสร้างชีวิตใหม่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะคือพอรู้เรื่องราวแล้วพอพี่ซีพี่ซีซึ้งเหมือนกันนะแล้วก็เมื่อวานนี้คนในสตูดิโออ่ะคือร้องไห้กันหนักมากเลยนะครับนะมีพี่ต่ายสุวนันท์เนาะใช่ไหมแล้วก็มีศิลปินอีกท่านหนึ่งที่นั่งเป็นโค้ชอ่ะ เขาร้องไห้แบบ จริงจังมากครับทุกคนจริงๆนะคนที่ไม่ว่าจะติดตามน้องมาตั้งแต่แรกเห็นแล้วร้องไห้หรือคนที่เพิ่งมาติดตามน้องแล้วรู้สตอรี่น้องเนี่ยก็ร้องไห้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีสองเลเวลครับคนที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปวันออดิชั่น อันนั้นคือร้องไห้หนักมาก แล้วก็คนที่ติดตามน้องในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่รู้ว่าเรื่องราวความเป็นมาของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นมายังไงบวกกับด้วยอุ๋งอิ๋งร้องหอบฝันมาหลังฮ้านกลางรายการด้วยใช่ไหมเมื่อวานนี้ครับทุกคนทำให้แบบโอ้โหหลายคนก็คือ น้ำตาซึมน้ำตาไหลกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับนะ อ่ะก็ ไม่รู้เมื่อวานก็ร้องไห้ตามครับทุกคนคือเราไม่ใช่คือเราร้องไห้ไม่ใช่ว่าร้องไห้แล้วเราซึมเศร้านะเราร้องไห้แล้วเรารู้สึกภูมิใจในตัวน้องครับทุกคนซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเอิร์ธฮักนางเอกน้อยเนี่ย ติดอันดับโลกไปแล้วอย่างเงี้ย นะครับติดอันดับโลกไปแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันมันดีใจแทนน้องที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนที่บอสโจบอกว่านอนข้างคอกวัวไปร้องเพลงตามตลาดนัดอย่างเงี้ยชีวิตไม่รู้เลยว่าจะได้เรียนต่อไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่วันนี้อุ๋งอิ๋งมายืนอยู่บนรายการที่แบบดังที่สุด นะครับแล้วก็น้องมายืนตรงช่องที่ดังที่สุด ตอนนี้น้องอยู่ในจุดที่สูงที่สุดสำหรับศิลปินที่เป็นหมอลำนะครับทุกคนอันนี้พูดได้เต็มปากเลยนะครับก็ดีใจนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็คือ นะซาบซึ้งแล้วก็ร้องไห้ไปตามๆกันสำหรับเมื่อวานนี้แล้วก็ขอชื่นชมนะครับไปยังพี่ซีศิวัฒน์ด้วยที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องเนาะเราจะเห็นบรรยากาศที่พี่ซีเนี่ยหยอกล้อกับอุ๋งอิ๋งบ่อยๆนะก็เหมือนพ่อลูกกันเออ feel ประมาณนั้นนะครับเนาะก็น่ารักกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ